แต่วาซาบินิดนึง เนื้อตัวนี้คือเป็นเมนูที่ขายดีที่สุด ก็จะบอกว่าไม่ผิดนะครับ ขายดีกว่าปลาดิบอีกนะ ด้วยมันบางน้ำหนักเฉลี่ยชิ้นนี้อยู่ที่ ยี่สิบกรัม เย็นนี้เจอกันครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าที่เคารพรัก สวัสดีนะครับ เสียงชัดไหม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าเบื่อกันนะ บางทีผมก็ไลฟ์อยู่อารีมั่งไฮโซมั่ง บางทีก็ไปเทนไซมั่ง อ่ะ อันนี้เนื้อ อืม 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 ให้นะครับคุณลูกค้า เป็นหมู อือหือ อันนี้เป็น อือหือ อันนี้เป็นเนื้อวากิว ชื่นแจ่ว คนไม่ทานเนื้อก็มีพวกหมู พวกปลาย่างนะครับลูกค้า ดู แต่เนื้อตัวเนี้ย มัน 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 ไอเนื้อตัวเนี้ย มันนุ่มกว่านะโก้นะ
ครับผม
ตัวเนี้ยมันนุ่มกว่า
เนื้อวากิว
หอมกว่า จุดเก้าเก้ากี่ชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับคุณลูกค้า สองชั่วโมง สุดๆ ปลาดิบเนี่ย สั่งเป็นชิ้นๆนะคุณลูกค้า ไม่ต้องกลัวว่าจะมาเยอะๆเหมือนที่ซาโจ้สั่งอย่างนี้ แต่ส่วนมากคน คนมากันก็มาหลายท่านนะครับ โจ้บอกก่อน นี่ฮะ ดู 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 แซลมอนเราดู อื้อหือ ดู ดูอาหารการแซลมอน เออ ลูกค้าอย่าลืมนะ วันเสาร์ ทางบริษัทนำเข้าจะเอาปลาแซลมอนทิเบต ไม้ซาโจ้ test เป็นครั้งแรกนะครับ เขาบอกว่าเป็นแซลมอนทิเบต มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง ติดตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงว่าจะไลฟ์ช่วงไหน เป็นแซลมอนมาจากทิเบตนะครับ ดู อื้อหือ เอานึกไม่ได้นะ อร่อยกิน ราคาอร่อยเกินราคามาก ขับมาจากอ่างทอง โอ้โห มากินโดยเฉพาะเลย ขอบคุณมากๆนะครับซาโจ้ค้าอยู่เพชรบุรีสี่สิบใช่ไหมครับ นั่งรถเมล์ไป โอ้ขอบคุณมากครับ แวะมาเลยมาเลยเพชรบุรีสี่สิบนะครับ คุณลูกค้าติดถนนใหญ่ ให้เชฟแรปบางๆ ได้ครับ แจ้งได้เลย อ่านอารุยหรืออร่อยอ่านได้เหมือนกันนะครับ เป็นทับศัพท์ไปเลย ขอบคุณมากๆในคำถามทุกท่านนะครับ ดู ใหญ่ๆแบบนี้ อ้วนๆแบบนี้ บึ้มๆแบบนี้ อืม เมนูเยอะมาก เมื่อกี้ยังไม่ได้กินนะครับ เขาเรียกว่าฮารุบิ ส่วนมากลูกค้าจะทานกับ น้ำเก๊กฮวย อร่อยมากๆ ซาโจ้บอกว่าอันนี้เด็ดจริงๆ เดี๋ยวผมกินนะ พูดจะถ่ายนานนะครับสั้นๆไม่เกินนาที เก็บไว้ลงที่ต่อ อูนี่ฮะ